สวัสดีค่ะ เป้นะคะ สุภาพิษหุนค่ะ วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนกลางก่อนมาไต้หวันนะคะ ตอนที่ 5 แล้วนะคะ ตอนที่ 5 นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับร่างกายนะคะ ถ้าเกิดเวลาเพื่อนๆไม่สบายหรือว่าป่วยไข้เราจะได้นึกออกนะคะ ว่าร่างกายส่วนไหนเรียกว่าอะไรนะคะ โถ หัว ศีรษะ โถ หัว ศีรษะ โถฝ่า เส้นผม โถฝ่า เส้นผม เหลี่ยน หน้า เหลี่ยน หน้า เอ๋อโถ หน้าผาก เอ๋อโถ หน้าผาก เออโต หู เออโต หู เหยียนจิง ตา เหยียนจิง ตา เจ๋เหมา ขนตา เจ๋เหมา ขนตา เมเหมา คิ้ว เมเหมา คิ้ว ปีจื่อ จมูก ปีจื่อ จมูก เหลี่ยนเจีย แก้ม เหลี่ยนเจีย แก้ม จุย ปาก จุย ปาก จุยฉุน ริมฝีปาก จุยฉุน ริมฝีปาก ยาฉือ ฟัน ยาฉือ ฟัน เสือโถ ลิ้น เสือโถ ลิ้น เสี่ยปา คาง เสี่ยปา คาง หูจื่อ หนวดเครา หูจื่อ หนวดเครา โป๋จื่อ คอ โป๋จื่อ คอ ทรงปู้ นม ทรงปู้ นม โสปี้ แขน โสปี้ แขน เจียนปัง บ่า เจียนปัง บ่า โส มือ โส มือ จื่อ นิ้วมือ โสจื่อ นิ้วมือ จื้อเจีย เล็บมือ จื้อเจีย เล็บมือ ตู้จื่อ ท้อง ตู้จื่อ ท้อง พี่ขุ ก้น พี่ขุ ก้น ยาว เอว ยาว เอว ตู้ฉี สะดือ ตู้ฉี สะดือ ถอย ขา ถอย ขา ซีไก่ หัวเข่า ซีไก่ หัวเข่า เจียว เท้า เจียว เท้า เจียวจื่อนิ้วเท้า เจียวจื่อนิ้วเท้า เป้โห่แผ่นหลัง เป้โห่แผ่นหลัง จีโร่กล้ามเนื้อ จีโร่กล้ามเนื้อ ผีฟู ผิวหนัง ผีฟู ผิวหนัง ซินจั่ง หัวใจ ซินจั่ง หัวใจ เว่ยกระเพาะอาหาร เว่ยกระเพาะอาหาร กูโถ กระดูก กูโถ กระดูก เฟยปู้ ปอด เฟยปู้ ปอด กันจั่ง ตับ กันจั่ง ตับ ต้าฉาง ลำไส้ใหญ่ ต้าฉาง ลำไส้ใหญ่ เสี่ยวฉาง ลำไส้เล็ก เสี่ยวฉาง ลำไส้เล็ก เป็นยังไงบ้างคะเรียนมาถึงตอนนี้แล้ว หวังว่าคลิปนี้และทุกๆคลิปจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆ คนที่ต้องการพัฒนาตัวเองด้านภาษาจีนกลางไต้หวันนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ที่ต้องการเรียนรู้นะคะ สามารถที่จะกดเข้าไปดูในช่อง YouTube ของป้าเอได้นะคะ จะแบ่งไว้เป็น playlist ต่างๆนะคะ ทั้งบทสนทนาทั้งคำศัพท์ใหม่ๆ แล้วก็กดติดตามไว้นะคะป้าเอจะมีคลิปคำศัพท์มาสอนทุกๆวันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ